สวัสดีแล้วจ้ะ Tutaphafan ค่ะ มาค่ะ มาไปย่างนำเอื้อยจักหน่อยเนาะ อากาศเย็นเด้อค่ะ ใส่เสื้อหนาๆ แล้วก็ <coughs> ค่อยๆ ย่างไปเนาะค่ะเนาะ ออกกำลังกายนำกันเด้อ มาเด้อ หมอกเต็มหนึ่งค่ะนี่ เบิ่งกอไม้อัน กอไม้ร่วงเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เบอไม้ก็หล่นเนาะค่ะเนาะ มันหน้าหนาวบ่ติดอก <coughs> มาค่ะ ค่อยๆ ไปนำกัน ดีแต่ว่าฝนบ่ตก มันเลยเป็นอากาศที่ว่าอัน มันหนาว แต่ว่ามันเป็นอากาศดีค่ะ เออ นะ ผานั่งอยู่นำอัน <coughs> นี่จักหน่อยค่ะ อันนี้ก็ผานั่งอยู่นี่ค่ะนี่ <coughs> ฮัลโหล
Selfie, selfie.
Ja, ja. Even lopen, ja. <clears throat> Hoi. Ja.
Oké.
Ja, dag.
<coughs> เพื่อนบ้านเพิ่นเอาอันสัตว์เลี้ยงออกมาย่าง เพิ่นเลยบอกว่า เป็นสิเหรอ อันถ่ายรูปเองอะ เออจ้า ว่าซั่น เพิ่งออกมาย่าง ก็น่ารักค่ะ เอื้อยบ่ฮู้จักมันดอกค่ะ มันอันก็อยู่แถวๆ เฮือนเอื้อยนี่ เอื้อยว่า <coughs> อันนี้ก็อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะเนาะ เอ้า บัดนี้เอื้อยน่ะค่อยย่างอ้อมไปแล้วเอื้อยก็น่ะเมือเฮือนเอื้อยค่ะ แฮ่งถ่ายให้เบิ่ง อันนี้มันเป็นบรรยากาศอันมืดๆ สลึมสลัวเนาะค่ะเนาะ มันเป็นหมอก มีหมอกลงซินี่นะ เอาค่ะ บัดนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พามาสูดอากาศอัน <coughs> สดชื่น แล้วก็ค่อยเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ